ไหนครับอาจารย์
ก็จะเป็นลักษณะชะลูดหน่อย
ครับ
นะครับชะลูดเป็นเหมือนกับเจดีย์จริงๆกันนะครับ
ครับ
เหมือนเจดีย์จริงๆแล้วก็มีความลึกล่ำที่สาเหตุที่มองดูว่าลึกล่ำเพราะว่าแขนท่านจะหนีบหนีบเข้ามาหาลำตัวหน่อย
ครับ
จะไม่กว้างเหมือนพิมพ์ใหญ่
อ่า
นะพิมพ์ใหญ่เขาแขนกว้าง
ครับ
นะฮะอันอันนี้จะแขนแคบๆหน่อย
ครับ
จริงๆก็เราแบ่งเป็นสามแบบคืออย่างเงี้ยเป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่แล้วก็เจดีย์กลางแล้วก็เจดีย์เล็ก
ครับ ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นแบบเจดีย์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ลักษณะจะเหมือนเป็นสามเหลี่ยมแต่พอเป็นเป็นเป็นเจดีย์ก็มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์ที่เราเห็นกันทั่วไปครับครับ
ครับรูปสามเหลี่ยม ชะลูดชะลูดหน่อย ชะลูดชะลูดหน่อย
อ่า นี่คือข้อแตกต่างระหว่างพิมพ์ทรงเจดีย์กับพิมพ์ใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือที่อาจารย์บอกแขนที่ที่จะแนบชิด
จะ หนีบหนีบลำตัวหน่อย
เข้าไปแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าช่องว่างระหว่างพิมพ์ทรงเจดีย์กับพิมพ์ใหญ่เนี่ยของแขนท่านนะครับกับลำตัวเนี่ยจะห่าง
ครับครับซอกแขนจะแคบกว่า
ใช่ใช่
ซอกแขนแคบกว่า
นะครับ